สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนครับ ขอเสียงทีมอากาศทุเรียนดังๆหน่อยได้ไหมฮะ Oh, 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 yeah. Some people live for the future. Some people live just for the fame. Some people live for the power, yeah. Some people live just to play the game. Some people think that a piece of cocaine will define what's within. That I've been there before, but that life's a bore so full of the superficial to come. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I ain't got you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you, yeah. Some people search for adventure, the promise of forever young. Some people need the rose of roses. That's the only way to prove you love them. Oh, hand it over on a silver platter, and what good would it be? No share with no one who truly cares for me. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I ain't got you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you, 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 Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I ain't got you, baby. So just want everything, but everything means nothing if I ain't got you, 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 you. Oh, oh, if I ain't got you with me, baby. Oh, yeah. Oh, so nothing is, oh, my world don't mean a thing if I ain't got you with me, baby, yeah, yeah. ขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ต้องบอกว่า <laughs> ดีใจมากๆนะครับ ดีใจที่วันนี้ได้เจอทุกคน ดีใจที่มีหลายๆคนมาเชียร์มาให้กำลังใจเยอะขนาดนี้นะฮะ ต้องบอกว่าผมกลับรู้สึกตื่นเต้นเหมือนเดิมเลย ตื่นเต้นกว่าเดิมด้วยนะครับ เพราะปกติที่แต่ก่อนร้องเนี่ยเราก็จะอยู่ข้างใต้หน้ากากอะไรแบบนี้ พอเจอคนเยอะๆผมก็เลยจะบอกว่าเขินๆหน่อย <laughs> ก็มีใครมีใครทายถูกตั้งแต่เพลงแรกเลยไหมฮะ If I Ain't Got You มีใครทายว่าเป็นผมบ้างไหมครับ ขอดูมือหน่อย ขอดูมือหน่อย ประมาณเอ่อสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์เนาะสิบเปอร์เซ็นต์มีใครทายว่าเป็นต้นธนสิทธิ์ไหมฮะ ต้นธนสิทธิ์ใช่ไหมฮะ ที่เหลือคือคือนี่ไม่รู้จักเลยใช่ไหมฮะ <laughs> อ่าโอเคฮะ ก็จริงๆแล้วคือต้องบอกผมเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่า คือจริงๆเราก็ไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนเลยนะว่า การที่จะต้องเป็นหน้ากากนักร้องเนี่ยลำบากนะฮะลำบากมากเลยลำบากตั้งแต่ตอนที่จะไปถ่ายแล้วนะฮะ ก็คือเวลาลงจากรถอะไรเงี้ยก็ต้องใส่หน้ากากใส่โม่งใส่ผ้าคลุมอะไรเงี้ยไม่ให้ใครรู้เลย ไม่มีใครรู้เลยแม้แต่กระทั่งไม่ว่าจะเป็นทีมกล้องทีมไฟหรือว่าแม้แต่กระทั่งใครหลายๆคนเลยจะมีรู้อยู่แค่พี่ๆไม่กี่คนเองคือเอ่อโปรดิวเซอร์รายการหรือว่าคนที่ประสานงานติดต่ออะไรเงี้ยรู้แค่นั้นเลยนะฮะแม้แต่กระทั่งคนในวงผมก็ไม่ได้บอกนะฮะเพราะว่าผมกลัวจะเสียสามแสนห้าครับผมก็เลยไม่บอกใครเลยแล้วก็กลัวว่าเขาจะลำบากใจด้วยถ้าเกิดเขารู้แล้วคนอื่นมาถามเขาอะไรอย่างเงี้ยผมเองยังต้องบอกว่าแบบเฮ้ยไม่ใช่ผมผมไม่รู้เหมือนกันว่าใครอะไรแบบเนี้ยจนแบบว่ากระแสในอินเทอร์เน็ตในในโลกโซเชียลเนี่ยหรือแม้แต่คนที่ก็นั่งเจอกันบ่อยๆนะเขาก็บอกว่าเฮ้ยเขารู้กันหมดแล้วหน้ากากทุเรียนอะทอมมีแต่ทอมที่ยังไม่รู้เลยว่าเป็นใคร ก็เออเราก็รู้สึกแปลกดีนะฮะที่ได้ได้ทำอะไรแบบนี้ก็ต้องขอบคุณ Workpoint ที่ให้โอกาสผมนะฮะที่ได้มาอยู่ในรายการดีๆแบบนี้นะฮะทำให้ทุกวันนี้มีคนรู้จักผมเยอะขนาดนี้นะฮะจริงๆแล้วทุเรียนต้องบอกว่าดังกว่า Tom Room สามสิบเก้า อีกนะฮะถึงจะถูก <laughs>
ดึงเข้าดราม่าเฉย
ไม่จริงเหรอ อ๋อ ไม่จริงไม่จริงนะ อยู่เป็นเนาะแหมชมกัน
หน้ากากทุเรียนดัง
<laughs> อ่ะมาฟังเพลงดีกว่าคือปกติผมก็เป็นคนชอบร้องเพลงนู่นนี่นั่นไปเรื่อยอยู่แล้วก็คือในรายการก็จะเลือกเพลงที่แบบว่าไม่ค่อยได้ร้องแล้วก็คิดว่าไม่กล้าที่จะร้องด้วยอะไรแบบนี้แต่ว่าถามหน่อยแล้วกันมีใครเคยติดตามผมทาง YouTube ไหมครับ Tom Room สามสิบเก้า Cover ฮะ อ่าโอเควันนี้ ผมเลือกเพลงเพลงหนึ่งเอามาให้ทุกคนได้ลองฟังกันดูแล้วกันและคิดว่าทุกคนน่าจะร้องกันได้นะฮะงั้นไปฟังกันเลยดีกว่าฮะเพลงต่อไปครับ นี่ฮะผมบอกแล้วฮะ กรี๊ดดังกว่าเพลงผมอีกนะฮะเนี่ย ช่วยกันมา ฉันลืมตาขึ้นมามองเธอในยามเช้าตรู่แอบมองแก้มเธอเบาๆทั้งๆที่เธอไม่รู้ฝันกลางวันด้วยกันดอกไม้ของเธอกับฉันแค่มีวันเหล่านั้นก็มีความสุขเหลือเกินแต่แล้วเวลาผ่านไปรักของเราก็จางหายกลายเป็นภาพของความทรงจำดีๆที่เธอสะกดไว้ ไม่มีเธอกับฉัน ไม่มีวันเหล่านั้น ไม่มีวันที่ฉันได้กุมมือเธอแม้คราใดดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน แต่ใจเธอให้ใครและฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าก็หนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครจะดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน แต่ใจเธอให้ใครและฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปได้ I tell you about something that we should be together But it's not worth the fight then just break it down forever นึกถึงเธอเมื่อตอนตื่นนอนในตอนเช้าเวลาเก้านาฬิกาก็ถึงทุกที It's not like every day found my heart and I wanna play that with you movie คิดถึงแต่เรื่องที่เธอคุยแต่ I feel try to get มาตอนตื่นคือยังไม่ได้ขายเป็นใครเป็นคนอื่นไม่ได้แต่เก็บท้ายแล้วนั่งลงลืมฟื้น Maybe I get you out my life it's hard to know that I'm beautiful แต่ตาติดติดติดตาติดตาที่คอยสบายแต่เธอไม่เหมือนก่อน ตอนนี้เธอไปอยู่ ไหน ใจได้ไหมใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไร จะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งช่วยกันจะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครเจ้าดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน จะใจได้ไหมใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไร จะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไม่รักใคร ดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน จะใจได้ให้ใครแล้วฉันจะอยู่ไหน จะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครเจ้าดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน จะใจได้ให้ใครแล้วฉันจะอยู่ไหน จะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร อย่าไปรักใคร Oh yeah. No. ขอบคุณครับ จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร ดีใจมากครับดีใจมากดีใจแทนน้องทอยเขานะฮะที่เพลงเขาแหมมีคนร้องเยอะเลย <laughs> ก็ คือจริงๆเหมือนที่ที่บอกไปว่าผมมีหลายๆอย่างเมื่อตอนที่อยู่ภายใต้หน้ากากแล้วทำให้ผมกลายเป็นคน กล้าที่จะลองทำอะไรมากขึ้นนะฮะเพลงต่อไปก็เป็น เพลงที่ผมก็ต้องรวบรวมความกล้าประมาณนึงเหมือนกันเพราะว่า ใจจริงๆผมก็ไม่เคยร้องเพลงลูกทุ่งแบบจริงจังมาก่อนเลยนะฮะ คือแต่ถ้าเกิดว่าต่อไปนี้ร้องลูกทุ่งแล้วจะมีแม่ยกผมก็ยินดีนะครับผม คือจริงๆแล้วผมมีโอกาสได้ฟังเพลง ลูกทุ่งบ้างเพราะว่าตอนเด็กๆอะตอนเด็กๆคุณพ่อชอบให้ฟังครับอยากให้ร้องครับ แต่ว่าจะเล่าให้ฟังว่า ตอนเด็กๆผมไม่ค่อยชอบเพลงลูกทุ่งเท่าไหร่ผมรู้สึกว่า มันมันแปลกๆมันจะดูแบบว่าไม่วัยรุ่นหรือเปล่าหรือว่าเอ๊ะมันจะใช่ทางเราหรออะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะผมก็เลยคิดว่าพอได้มีโอกาสที่จะทำอะไรแบบนี้ผมเลยอยากร้องเพลงนี้ให้พ่อผม ฟังเพราะว่าเขาน่าจะชอบมาก ในการที่ผมจะร้องเพลงลูกทุ่ง จริงจังสักเพลงหนึ่ง ก็เนี่ยแหละฮะก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นที่มาของการที่ผมเลือกเพลงลูกทุ่งมาร้องในรายการนะฮะซึ่งเป็นเพลงสุดท้ายนะฮะหวังว่าทุกคนยัง จะยังจำมันได้อยู่แล้วก็จะช่วยผมร้องได้นะครับยังไงช่วยกันร้องแล้วขอลูกลูกคอแบบว่าเจ็ดชั้นสิบชั้นเลยได้ไหมฮะ ได้ไหมได้ไหมไม่เอาเหนียงนะอันนี้ไม่ไม่ใช่ลูกคออันนี้ผมเฉยไม่ต้องทำตาม เอาลูกคอนะลูกคอนะ โอเคมาพร้อมกันดีกว่า แม้ หากเธอได้อ่านจดหมายจบลงแล้วทำลายเผา จดหมายก็ตามใจ เธอ อยากเก็บเอาไว้ ให้แฟนน้องมาอ่านเจอ ภาพถ่ายลายเซ็นอย่าเผลอ ให้เขาเจอจะหวาดระแวง ฉัน ไม่มีหรอกคำอวยพร ไม่มีแม้คำวอนโทรมาต่อให้มันกินแน่ อย่าได้กังวล คนจนที่กินข้าวแกงแต่เธอได้กินของแพงนอนนุ่มใบแดงให้มันสา ใจ ภาพถ่าย จดหมายของเธอที่มี ขอ ส่งคืนคนดีรับรองไม่มีอะไรเสียหายหลังภาพเลอะเลือนเปรียบเหมือนลายเซ็นออกไป ฉันจูบน้ำตาจะไหล โปรดอภัยเธอนะขวัญตา นี่ ละเป็นฉบับสุดท้ายจะไม่ขอ ห่วงใย ตามสบายเธอโนพนา ไม่มีอะไร มอบให้ในวันวิวาห์ ขอให้โชคดีเธอนะ ขอ อำลาเธอด้วย เสียงเพลง มาแล้วนะฮะตอนนี้สี่สิบแล้วนะฮะผม โอ้โห อ้าวร้อยสี่สิบแล้ว ไม่ธรรมดาหรอกเโอ้ ขอบพระคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ พูดเป็นเล่นนะฮะ จดหมายของเธอที่มี ขอส่งคืนคนดี รับรองไม่มีอะไรเสียหาย หลังภาพเลอะเลือนเปรียบเหมือนลายเซ็นตกไป ฉันถูกน้ำตาฉันไหล โปรดอภัยเธอนะขวัญ เอ๋ย นี่ละเป็นฉบับสุดท้าย จะไม่ขอวุ่นวายตามสบายเธอโน พนา ไม่มีอะไร มอบให้ในวันวิวาห์ ขอให้โชคดีเถิดนา ขอ อำลา เธอด้วย เสียง เพลง ขอบคุณมากครับ
เรียกเรียกเลย
เป็นเศษอิสระก็เอาครับผม ขอบคุณนะครับ โอเค ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
บอกไปห้าร้อยสิ
โอ้โห จริงๆวันนี้ผมมีไปเล่นต่อที่ อ่ะครับ ก็ดีฮะ ก็ดีครับผมผมเป็นคนชอบหยอดกระปุกพอดีฮะ ก็จริงๆแล้วโอ้โหตรงนั้นมีอีกพันหนึ่งใช่ไหมฮะ ให้ดู
มาเดินมาเอา
อ่ะคุณแม่ครับเชิญออกข้างนอกเลยครับ <laughs> คือจริงๆแล้ว ก็น่าสนใจนะฮะ กับการที่จะมาร้องเพลงลูกทุ่งจริงจัง นี่คือการเริ่มแรกของผมวันนี้ผมได้ประมาณสามร้อยกว่าบาทแล้วนะฮะ คิดดูถ้าผมจริงจังกว่านี้วันต่อๆไปผมอาจจะได้มากขึ้นกว่านี้นะฮะ ก็ใครว่างๆมาดูก็แลกเศษตุงเศษตังมาก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ นับมาเลยนะครับหรือนับใส่ถุงมาแล้วก็แปะข้างหน้ามาก็ได้ครับว่าเท่าไหร่ผมจะได้เอาไปฝากเป็น ธนาคารได้ง่ายๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ดีไหมฮะชอบผมร้องเพลงลูกทุ่งไหมฮะ ชอบนะฮะแล้วชอบผมร้องเพลงเพื่อชีวิตไหมฮะ ทุกวันนี้มีคนตามไปดูผมเยอะมากตามไปดู Room สามสิบเก้า ก็เยอะ เล่นประมาณในโชว์โชว์หนึ่งผมจะเล่นประมาณชั่วโมง นิดๆชั่วโมงกว่าๆตั้งแต่เพลงแรกจะนิ่งหมดเลยนะฮะ มาฮือตอนสุดท้ายตอนมือปืนเพลงสุดท้ายฮะ ก็มีความคิดอยู่เหมือนกันว่า อีกหน่อยว่าจะเล่นมือปืนสักสิบเวอร์ชันเลยเล่นตั้งแต่เพลงแรกเลยเอาให้พอเลยเอาให้สนุกเลยเอาที่อยากดูกันเลย <laughs> ก็วันนี้ วันนี้ผมเอาผมเตรียมมาด้วยนะผมเตรียมจะมาร้องให้ทุกคนฟังแล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยผมร้องไปพร้อมๆกันด้วยเพราะว่าจริงๆแล้ว วันนี้เสียงไม่ค่อยดีฮะ มันเป็นเวลาที่ปกติผมยังนอนหน้ายับอยู่บนที่นอนอยู่เลยฮะ ผมไม่เคยที่ต้องแบบว่า เอ่อมาร้องเพลงแบบว่ามือปืนแบบโหดๆอย่างนี้ต่อหน้าทุกคนมาก่อนเลยนะฮะเอาเป็นว่าช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
เซ็ต เซ็ตเสื้อเซ็ตอะไรกันนะเซ็ตเสื้อ
เออผมนึกขึ้นมาได้ว่าเพลงนี้มีคนเคยทายผมว่าเป็นพี่เบิร์ดด้วยนะฮะ
โอเค
ว่า
ใช่เหมือนกันเลย
เป่าหัวผู้ความทางเดินใน ส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงของฉันเรื่องลือ ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามไม่ค่อยผ่านไป หลงผิดคิดผ่านภูมิใจ ก่อนนั้นมาถึง วันนี้ ฝากเสียงสุดท้าย ตอนตะวันบ่ายคล้อยลงมา นายสั่งให้ลงมือฆ่า ปิดตาดำดำศรัทธาสลายความเป็นตายไล่เรียงเป็นทาง จากเริ่มถึงนี้นานเหนียวไกลปืนเหยียบสงครามไปคว้าเอาเงิน ข้ามความทนที่ฉันนี นา ปากกัดตีนถีบเรื่อยมา ตีรันฟันแทงกันกล้าหนุ่มกระโจน ไม่เคยลีลีใจผู้ใด แรงมาเราก็แรงไป กันแกันแย่งชิงก้อนเงินจนพบกับนาย ผู้มากลายด้วยบารมีเงิน ยิ่งใหญ่ขับเมืองทุกคน ต้องก้มหัวเมื่อก้มตาม ทุกคนครับช่วยกันร้องด้วยนะ ฝากตัวรับใช้นายเป่าหัวผู้ขวางทางเดินนายส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงของฉันเรื่องลือ ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามไม่เคยผ่านไป ลงผิดคิดภาคภูมิใจ ก่อนเดินมาถึงวันนี้ เด็กโชคร้าย เขาเห็นนายซื้อขายกัญชา นายมองแล้วส่งสายตาฉันภาวะใจตกลงปี ไปตายเสียเธอ หันปืนเข้าหาหัวนาย เหนียวไกลแล้วฉันโล่งใจได้กลิ่นอายของความดีงาม ฝากตัวรับใช้ได้เป่าหัวผู้ขวางทางเดินได้ ส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงของฉันเอื้องลือ ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามไม่เคยผ่านไป หลงผิดคิดภาคภูมิใจ ก่อนเดินมาถึงวันนี้ นี่คือครั้งหนึ่งที่ภูมิใจ ว่าฉันยังเป็น มนุษย์ หัวใจลอยล่องไปแสนไกล ขอตกตาย ด้วยมือด้วย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ